ก็สวัสดีนักศึกษานะครับ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วที่เราจะเรียนกันเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการ contour หรือว่าการสร้างบ้านบนพื้นที่ที่มันไม่ราบ ไม่ได้เป็นแบบพื้นที่แบนนะครับ ซึ่งเราจะต้องมารู้จัก คำสั่งตัวหนึ่งที่ อยู่ในหมวด ที่เรียกว่า Sandbox นะครับพอเราคลิกตัวเนี่ยมันจะมีคำสั่งออกมาแบบนี้ ตัวแรกเรียกว่า From Contour นะครับตัวที่สองเป็น From Sketch ก็คือแบ่งช่องอะไรต่างๆนะครับ วิธีใช้ตัวแรกเนี่ยมันจะใช้สำหรับ คุม วัตถุ เช่นสมมติว่าผมมีวงกลมนะ แล้วก็กด F เพื่อ ย่อมันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตามนะ สมมติว่าผมดึงขึ้นไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตัวข้างในก็คือเป็นระดับชั้น ค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งปกติในการทำ SketchUp เนี่ยมันจะทำแบบทางราบหรือทางเนินไม่ได้นะครับ หรือว่าทำให้เป็นแบบตรงโค้งได้ค่อนข้างจะลำบาก ไอ้คำสั่งตัวเนี้ยก็จะเอามาประยุกต์ใช้ในการทำ contour หรือระดับชั้นต่างๆนะครับ ลองดูนะครับ แบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะ แล้วพอเราใช้คำสั่งตัวเนี้ย จากที่มันเป็นชั้นๆเนี่ยมันจะเหมือนมีอะไรปกคลุม คลิกที่ตรงนี้นะครับ From contour ปั๊บ นะฮะกลายเป็นตรงแบบโค้งๆไปเลยทั้งที่ข้างในมันก็ยังเป็นชั้นอยู่เนาะแต่ข้างนอกจะโค้งๆแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะเอาออกอ่ะมันสามารถ double click แล้วก็เอาชั้นออกได้เลยนะครับแบบนี้ สามารถลงสีได้นะสมมติผมใส่เป็นหญ้านะครับผมใส่เป็นหลังคาก็ได้เป็น roofing นะครับก็ใช้สำหรับในการขึ้นทรงที่เป็น freeform แล้วก็เป็นชั้นๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ ต่อมาถ้าสมมติเรามีพื้นที่บ้าน ขนาดซึ่งค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร ผมกำหนดให้อยู่ประมาณ 35 และ 35 เมตร แล้วถ้าเราวางไว้บนพื้นดินเนี่ยทั่วไปก็ไม่มีปัญหา แต่ว่า ปรากฏว่าไอ้ตัวเนี่ย เรา ไม่ได้วางบนพื้นดินอย่างเดียวนะครับ เราดันไปวางไว้บนเนินเขา วางบนเนินเขา เนินเขาอาจจะมีระดับ contour อันนี้ผมสมมุตินะว่า มันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ ลักษณะ contour ที่เป็นนี้แบบนี้1ชั้น 2ชั้น 3ชั้น แบบนี้ แล้วก็4ชั้น แบบนี้นะครับอาจจะลบเส้นที่มันไม่เกี่ยวข้องออก ลบออก พื้นที่ของเรามันไม่ราบ ไม่ได้อยู่บนพื้นที่ราบนะครับ แบบนี้นะครับ ค้างไปแล้ว เพราะว่าถ้าการเขียนเส้นคอนทัวร์ที่มันค่อนข้างจะซับซ้อนเนี่ย ไอตัวโปรแกรมมันบางทีมันประมวลไม่ทันเราอาจจะดึงขึ้นมาชั้นละ 0.5 ก็คือ 50 เซนนะครับ ประมาณ 0.5 enter นะครับ อย่างบางคนอาจจะ 1 เมตรก็แล้วแต่ ผมเอา 0.5 แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปอีก 0.5 enter นะครับ ขึ้นไป แล้วขึ้นไปอีก 0.5 enter ขึ้นไป100 เมตร 50แล้วเนาะ 1.5 enter เห็นไหมฮะขึ้นมา 2 เมตรละ 1.5 enter เนี่ยพื้นที่ มันไม่เรียบละนะครับมันมีทางลาดมีอะไรเยอะแยะเกิดขึ้นนะครับนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องลองเอา บ้านของเราเนี่ยเราต้องรู้ว่าบ้านของเรามันกว้างยาวเท่าไหร่นะ บ้านของผมอยู่ที่ 6.5 คูณ 8 เมตรนะครับ แล้วก็จ้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาบนนี้ก่อน 0.65 และ 0.8 ทำไม มันต้อง 6.5 เนาะ 6.5 และ 8 enter ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ ก็ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ copy มาไว้ข้างๆ ประมาณนี้ copy มาครับ นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ทำการคุมให้มันกลายเป็น ก็เรียกว่า เป็น contour แต่ก่อนที่จะคุม contour เนี่ย นักศึกษาต้องเอาบ้านไปวางไว้บนตัวนี้จริงๆก่อนนะครับ เอาไปวางไว้บนนี้ วางไว้บน snap end point ไปที่มุมมองด้านบนนะครับ เพื่อที่เราจะวางจากมุมมองข้างบน เลื่อน ให้มันตรงกับตำแหน่งที่เราจะวางนะครับ แบบนี้ ทีนี้บ้านจริงๆมันจะไม่ได้แบบติดพื้นอย่างนี้นะครับปกติมันจะยกลอยขึ้นมาสักหน่อยสักประมาณ 0.15 15 เซนก็ได้นะครับ แล้วเห็นไหมครับว่าจะมีการลอยเกิดขึ้น ดังนั้นเราจะต้องใช้คำสั่งตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า stamp นะครับ stamp เนี่ยคลิกเสร็จปุ๊บ คลิกที่ตัวบ้านนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวพื้นที่เราจะ ทำการสแตมป์ปั้ง มันจะยกตัวพื้นผิวขึ้นมาได้เลยนะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้เอาให้แตะตัวบ้านนะครับ แตะแล้วก็กดวางนะครับ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ซ่อนบ้านไปนะครับนี่คือพื้นที่ที่เราตั้งบ้าน จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องกด contour ปั๊บในการคุมพื้นที่ให้มันกลายเป็น contour แล้วก็ สามารถที่จะใส่ที่เป็น landscape ก็คือ หญ้านะครับใส่หญ้าเข้าไป แบบนี้ ใส่หญ้าเข้าไป แบบนี้นะครับ คุมเข้าไปปึ๊บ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  ทีนี้มันก็จะเห็นเส้นที่เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ อาจจะดูไม่สวยนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง e กดลบกดชิปค้างไว้นะครับ เพื่อลบเหลี่ยมๆต่างๆออกไปนะครับ หญ้าเราก็จะเนียนขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถที่จะเอา บ้าน อันไฮแล้วครับอันไฮ บ้านเราก็อยู่บนเนินแล้วนะครับ บ้านเราอยู่บนเนินแล้ว เส้นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราออกไปนะครับ ทีนี้ตัวบ้านเนี่ยมันก็ต้องมีทางเดินเนาะ เราก็ต้องรู้ว่า เราจะกำหนดที่ทางเดินของบ้านอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ double click เพื่อกรุ๊ปตัวนี้ไม่กรุ๊ปมานะ แล้วก็เอามาวางไว้ข้างล่าง เลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ เลื่อนฐานขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาฐานมันไปแตะกับตัวบ้านแบบนี้นะครับจะได้รู้ว่า อันนี้คือระดับแนวบ้านเนาะ จากนั้นให้เราทำการเขียน จะ freehand หรือเส้นโค้งก็ได้แล้วแต่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เขียนทางเดินที่จะเข้าบ้านสมมติว่าผมเดินมาฝั่งนี้ ทางนะครับแล้วก็ทางนี้ผมก็เดินมาฝั่งนี้ ฝั่ง ทางเดินเข้าบ้าน ผมเขียนไม่สวยนะรีบๆให้ดู จากนั้นเราต้องให้คำสั่งหนึ่งเพื่อจะสแตมป์ในทางเดินเนี่ยลงมาใน contour ของเรานะครับ ก็คือคำสั่งตัวนี้นี่ชื่อว่า drag นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะประมวลผล ว่าเราจะสแตมป์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแตะ ข้างล่างที่เราจะต้องการสแตมป์นะครับเห็นไหม มันก็จะมีรอยทางเดินปรากฏขึ้น แล้วก็ทำการ ย้ายแผ่นออกไปหรือซ่อนไปก็ได้ครับเห็นไหม ก็จะมีทางเดินเกิดขึ้นแล้วก็ double click เข้าไปนะครับ ใส่สี ขอโทษนะครับใส่สีที่เป็นส่วนที่เป็นทางเดินนะครับ มันจะเข้าไปตรง เดี๋ยวนะ ตรงนี้ป่ะ ของค่าฟีดนั้น นะครับ ก็สามารถใส่สีได้หาก่อนนะ อยู่ตรงไหน ตึ๊ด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 หาก่อน ลอง export ดูสิว่ามันได้หรือเปล่า export ได้ละได้ละ ก็สามารถใส่ก้อนหิน เข้าไปที่ทางเดินอะไรเรียบร้อยนะครับ แบบนี้แบบนี้ ไอ้ส่วนที่ไม่จำเป็นก็ลบทิ้ง ไอ้เส้นมันประหลาดประหลาดเนี่ยนะ ลบทิ้งทั้งหมด โอเค เราก็จะได้บ้านที่อยู่บนเนินนะครับแล้วก็มีทางเดินเป็นระดับคอนทัวร์แบบนี้ นี่ก็